เศร้าเหงาผิดหวัง
เป็นยังไงเอ่ย
เบื่อเซ็ง <laughs> วันนั้นคือช่วงเนี้ยชาวราศีสิงห์เดือนนี้บอกเลยว่าดวงค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับมีเกณฑ์ผิดหวังในบางอย่าง
ค่ะ
มีเกณฑ์เศร้าใจในบางอย่างมีเกณฑ์ไม่ได้ดั่งใจในบางอย่างหรือไม่กระทั่งอ่อนแอในบางอย่างนะครับถ้าเป็นงานก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจไม่ค่อย happy อยากจะออกอยากจะเปลี่ยนไม่อยากอยู่นะถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็รู้สึกมีค่าใช้จ่ายมีเรื่องเสียทรัพย์เสียเงินอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเป็นเรื่องความรักก็มีเกณฑ์อกหักผิดหวังรักคุดเสียอกเสียใจนะฮะหรือไม่กระทั่งต้องเดินจากมาอย่างเศร้าสร้อย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อ้อ
อะไรอย่างนี้นะฮะเพราะนั่นคือชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้เดือนนี้ดวงชะตาจะมีเรื่องให้ต้องได้เสียใจในบางอย่างบางทีอาจจะไม่ใช่ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือไม่ก็สงสารเห็นใจคนในครอบครัวก็ได้หรือสัตว์เลี้ยงก็เป็นได้อะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้ส่วนถ้าเป็นในสายงานก็บอกเลยว่าดวงชะตาช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยงดในเรื่องการขยับขยายโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลง
อืม อื ม อื ม ๆ อืม
นะฮะมันจะมีปัญหาในอนาคตได้ง่ายเพราะนี่คือช่วงนี้ให้อยู่นิ่งๆจะดีถ้าเป็นเงินทองก็งดที่จะสร้างหนี้หรือซื้อของชิ้นใหญ่หรือแม้ทั้งการกู้ยืม
อ๋อ อืม
นะฮะตรงนี้หรือถ้าจะหวังเรื่องเงินอะไรอยู่บางทีอาจจะไม่ดั่งใจหวังผิดหวังก็ได้จะซื้ออะไรอยู่ก็ไม่ค่อย
อืม
work เท่าไหร่ก็ได้ถ้าเป็นเรื่องความรักก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอาจจะผิดหวังกับคนรักคู่รักหรือดวงคุณอาจจะมีความเศร้าสร้อยคิดถึงห่วงใยอ่อนไหวกับคนในครอบครัวหรือคนรักก็ได้อะไรประมาณนี้นะฮะนี่คือช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ต้องอยู่แบบเก็บตัวจะดีที่สุดนี่คือชาวราศีสิงห์ครับผม
อืม อืม